สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Lens Let's Go จะนำทุกคนมาเที่ยวงาน Frühlingsfest นะคะ ซึ่งก็เป็นงานเฉลิมฉลองเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิกันค่ะ ที่เมือง Würzburg ของเรานี่เองค่ะ ในงานนี้นะคะก็จะมีร้านเครื่องเล่นมากมายนะคะ ขายอาหาร หลายๆอย่างเลยค่ะ ให้ทุกคนมาเที่ยวสนุกกัน ภายในงานนะคะก็จะมีเต็นท์ขนาดใหญ่นะคะ อยู่หนึ่งเต็นท์นะคะ ภายในก็จะมีร้านอาหารนะคะ ให้เราสามารถเข้ามานั่งทานอาหารแล้วก็ฟังเพลงกันค่ะ ในแต่ละวันนะคะก็จะมีวงดนตรีนะคะมาเล่นขับกล่อมให้เรา เปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยนะคะ มีหลายวงนะคะ วันนี้พวกเรามาตรงกับวงอ่า เป็นวงดนตรีสไตล์ไบเยิร์นนะคะ ก็ฟังกันเพลินค่ะ คนไม่เยอะมากนะคะ ก็นั่งกันสบายๆ ออกมาด้านนอก โอ้ หมอกเยอะจัง ไม่ใช่ค่ะ เป็นควันจาก อ่า คาร์บัมนี่เองนะคะ
Maybe using me a second. I feel the love and I wonder how. You kiss me in the party. You make me feel like
ไฟแสงสียังกับดิสโกเทคเลยค่ะ เล่นกันมันเลย
See the sunlight shining on your shoulder. Now you tell me we should make it slower. Baby, baby, I don't want it be over. I just wanna stay for longer.
โอเคไปเดินชมบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าค่ะ
I just wanna say I
งาน Frühlingsfest นะคะ ในเมือง Würzburg ของเรานะคะ ถือเป็นงานแรกนะคะ ของเขตไบเยิร์นนะคะ หลังจากนั้นเมืองต่างๆก็จะเริ่มจัดงานแบบนี้คล้ายๆกันนะคะ มีอยู่ทั่วไปนะคะ สามารถไปเที่ยวได้ทั่วไบเยิร์นเลยค่ะ งานนี้มีชิงช้าสวรรค์นะคะ ใหญ่สวยงามมากเลยค่ะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของงานเลย เพราะว่าไฟแสงสีสุดอลังการ ภายในงานนะคะก็จะมีเครื่องเล่นมากมายให้เลือกเล่นตามใจชอบเลยค่ะ ทั้งร้านขายขนมขบเคี้ยวนะคะ ร้านขายอาหาร ขายเครื่องดื่มนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ที่เมืองของเรานะคะจะมีงานแบบนี้นะคะ อ่า สองครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียกว่างานคิริยานีในช่วงเดือน อ่า กรกฎาคมค่ะ อากาศวันนี้ก็สบายๆนะคะ ไม่หนาว เดินเล่นกันเพลินๆได้เลยค่ะ ใครกล้าก็ให้มาลองเครื่องเล่นนี้นะคะ น่าจะเป็นเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุดในงานแล้วค่ะ ใครยังไม่ได้มาเที่ยวนะคะ ก็ให้รีบมาเที่ยวกันนะคะ ยังมีเวลานะคะ งานนี้มีถึงวันที่สองเมษายนนะคะ วันธรรมดาคนไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะแน่นอนค่ะ นี้นำเที่ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะนำไปเที่ยวที่ไหนอีกค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย